บันทึก EPOPARIS วันที่ 136 การได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเลือกต่างหาก คือความสุขที่แท้จริง ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ ผมเลือกที่จะย้ายที่ทำงานใหม่หลังจากทำงานมา 22 ปี น่าจะเรียกได้ว่า Mid Career Crisis ของผมค่อนข้างนานก็คือ 22 ปี Mid Career Crisis <laughs> คือภาวะ ของคนที่ทำงานมาได้สักระยะหนึ่ง และรู้สึกว่างานที่ทำ มันไม่เติมเต็มชีวิต เริ่มไม่ถูกใจ อาจจะเบื่อบ้างละ อาจจะรู้สึกว่าไม่ท้าทาย แม้ว่าจะยังรู้สึกดีกับการทำงานอยู่ก็ตาม ผมเลือกที่ออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ ความเคยชินเดิมๆ เก่าๆ ผมเลือกเอง มันดีมากตรงที่การเลือกนั้น ไม่ขึ้นอยู่กับความเห็นของใคร ไม่ต้องรอให้ใครมารู้สึกดี หรือต้องผ่านความเห็นชอบของใครก่อน ผมไม่ปรึกษาใครด้วย ผมตัดสินใจเองจริงๆ เพราะผมเลือกเอง การเลือกของผมจึงอยู่เหนือความคิดเห็นของใครๆ ผมรู้สึกดีกับการ ที่มี กิจวัตรใหม่ๆในที่ทำงาน ได้สร้างกิจวัตรใหม่ที่ทำงาน ความสุขที่แท้จริงคือการได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเลือกเอง การได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองเลือกต่างหาก คือความสุขที่แท้จริง โอเคปะ?